นั่นน่ะสิครับ มีสวัสดิการบริษัทแล้ว เอ๊ะ แล้วเรื่องของประกันสุขภาพล่ะ คำถามนี้ดีมาก Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ โค้ชก็พร้อมอยู่แล้วตอนนี้ต้อนรับเลยครับโค้ชเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีใจที่เจออีกครั้งนะฮะ เท้าความกันก่อนให้ทุกคนได้เข้าใจพร้อมๆกัน
อืม
ว่าสวัสดิการบริษัทคืออะไรครับ
สวัสดิการในบริษัทก็คือถ้าเป็นพนักงานบริษัทแน่นอนว่าเวลาจะเข้าบริษัทเนี่ยก็จะต้องมาดูสวัสดิการหนึ่งในสวัสดิการเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประกันกลุ่มในมุมขององค์กรเนี่ยก็ใช้สวัสดิการตัวนี้ในการจูงใจให้พนักงานเนี่ยเอ่ออยู่กับองค์กรนี้มากขึ้นด้วยนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในแรงจูงใจ
ใช่
มีสวัสดิการเหล่านี้มอบให้นะ
ถูก ใช่ซึ่งข้อดีของการเป็นพนักงานแล้วก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็คือมีสวัสดิการก้อนนี้
อย่างแบมเนี่ยอาชีพอิสระ
อ่ะ ใช่
ไม่มีสวัสดิการตรงนี้เลยอ๋ออย่างนี้แปลว่าสวัสดิการของแต่ละบริษัทก็จะแตกต่างกันไปถูกไหมฮะ
ครับ ใช่บางที่ก็อาจจะมีแค่ประกันอุบัติเหตุให้
ครับ
นะคะหรือบางที่เนี่ยก็องค์กรใหญ่หน่อยก็มีครบถ้วนเลยหาหมอก็มีให้นะคะเป็นวงเงินสัก สองพัน บาทต่อครั้ง
ครับ
บางที่เนี่ยก็ยังเพิ่มความคุ้มครองเนี่ยให้กับคนในครอบครัวด้วยสวัสดิการต่างๆพวกนี้ก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
บางที่ก็ถ้าตำแหน่งใหญ่ขึ้นเนี่ยก็จะมีสวัสดิการหรือมีวงเงินที่เยอะขึ้นด้วย
อืม ก็เพิ่มกันไป
ใช่
อืมงั้นกำลังจะถามต่อเลยครับว่าเรื่องของสวัสดิการอย่างเดียวอะเพียงพอไหมจะต้องมีการซื้อประกันสุขภาพเพิ่มไหมครับ
เพียงพอหรือไม่เพียงพอต้องอยู่ที่แต่ละคนนะคะถ้าคนนั้นเนี่ยปกติเนี่ยไม่ได้หาหมอโรงพยาบาลเอกชนเล็กๆแต่ชอบหาหมอโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆนะคะซึ่งตรงนั้นก็อาจจะบอกว่าเอ้ยไม่เพียงพออันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยก็คือเอ๊ะประกันที่คุ้มครองให้โดยสวัสดิการเนี่ยก็จะให้ความคุ้มครองที่ครอบคลุมโรคระดับหนึ่งนะคะถ้าบางคนกังวลเรื่องของโรคร้ายแรงซึ่งอาจจะต้องมีการรักษาต่อเนื่องสวัสดิการขององค์กรเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอหรือเปอร์เซ็นต์สุดท้ายเนี่ยที่จริงๆต้องเอ่อเป็นปัจจัยในการที่เราต้องพิจารณาเลยสวัสดิการเนี่ยมันจะอยู่กับเราตราบจนเท่าที่เราเป็นพนักงาน
อืม อือฮึ อืม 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 ครับ
แล้วก็เกษียณแต่ถ้าหลังเกษียณเนี่ยไม่มีสวัสดิการเนี้ยหายไปแน่ๆ
ครับ
นะคะ
ครับ
งั้นคำตอบสามข้อนี้ถ้าบอกว่าไม่เพียงพอเปิ้ลเองก็แนะนำว่าอย่างน้อยก็ต้องมีประกันสุขภาพเพิ่มเติมเพื่อที่จะ
อืม
cover ความเสี่ยงหรือเอ่อความกังวลตัวนี้ครับ
งั้นถามต่อเลยครับสำหรับใครที่ดูและประเมินตัวเองทั้งสามข้อโอ้สรุปได้แล้วว่าต้องมีประกันสุขภาพเพิ่มควรจะเลือกแบบไหนดีครับ
ไม่มีใครรู้ดีเท่ากับตัวเราเองเนาะ
อือฮึ
นะคะถ้าบอกว่าไปหาหมอต่อครั้งปกติเข้าโรงพยาบาลฉันนำนิดนึงนะคะมีสวัสดิการแค่ สองพัน แต่ต่อครั้งที่หาหมอก็ สี่พัน บาทแล้ว
ครับ
นะคะก็อาจจะหาความคุ้มครองเอ่อส่วนเพิ่มอีกสัก สองพัน บาท
ครับ
นะคะส่วนที่สองเนี่ยก็คือเอ่อนอนรักษาในโรงพยาบาลนะคะต่อครั้งเนี่ยบริษัทให้แค่ สองหมื่น แต่สิ่งที่เรากังวลเนี่ยก็คือเอ้ยถ้าผ่าตัดต่อครั้งเดี๋ยวนี้ไส้ติ่งก็ต้องแสนหนึ่งแล้วนะคะอย่างน้อยก็ยังช่วยบรรเทาความกังวลของเราได้อีกสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็ส่วนที่สองส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คืออย่างที่บอกมีโรคร้ายแรงนะคะยังกังวลว่าเอ้ยโรคร้ายแรงต่างๆเหล่านี้เนี่ยวงเงินอาจจะไม่เพียงพอก็ซื้อเพิ่ม
อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนพิจารณาเอง
อือฮึ
นะคะแล้วก็ซื้อเพิ่มในส่วนของที่เราคิดว่าเอาแค่ cover ในความความต้องการของเรานะคะซึ่งการซื้อเพิ่มเนี่ยต้องบอกว่าเออมันมีหลักการสวัสดิการเราหมดแค่หกสิบใช่ไหม
ครับ ครับ
นะคะเพราะงั้นประกันสุขภาพที่เปิ้ลจะซื้อเนี่ยเปิ้ลเองก็ยังแนะนำว่างั้นซื้อยาวๆไปเลยจนถึงแปดสิบเลยดีไหม
อืม อือฮึ
นะคะนี่ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ยคือวันนี้มีสวัสดิการและมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งอยู่แล้วที่บริษัทจะออกให้เพราะฉะนั้นประกันที่เปิ้ลซื้อมาเต็มสมมุติว่าหลังเกษียณเนี่ยเปิ้ลอยากได้วงเงินสัก หนึ่งแสน บาท
ครับ
นะคะแต่ช่วงที่เปิ้ลมีสวัสดิการเปิ้ลมีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะงั้นเปิ้ลบอกว่างั้นเปิ้ลขอใช้ deductible คำว่า deductible ก็คือเอ่อหักค่าใช้จ่ายส่วนแรกให้ไปเคลมโดยใช้สวัสดิการก่อนและส่วนที่เกินเนี่ยค่อยมาใช้จากกรมธรรม์ที่เปิ้ลซื้อเพิ่ม
อืม อืม
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยในช่วงเวลาก่อนเกษียณก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังเกษียณเนี่ยเราก็จะมีความคุ้มครองที่ถืออยู่แต่ว่าสวัสดิการไม่มีแล้วเปิ้ลก็อาจจะติดต่อกับบริษัทประกันนะคะแล้วก็บอกว่างั้นขอเปลี่ยนเอ่อ deductible เป็นขอจ่ายเต็มไม่ต้องมีส่วนลดแล้วนะคะเพื่อให้ความคุ้มครองทั้งหมดเนี่ยกลับคืนมานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างเดียวก็คือประกันสุขภาพเปิ้ลพูดอยู่แล้วว่าประกันสุขภาพซื้อด้วยสุขภาพ
ครับ อือฮึ
ถึงวันนั้นเนี่ยต้องดูว่าสุขภาพของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะซึ่งประกันเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาแล้วก็ถ้าสมมุติว่าสุขภาพดีก็
อืม ครับ
continue ต่อไปแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีนะคะกรมธรรม์ก็ยัง continue ต่อไปได้นะไปได้ต่อแต่ว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มเบี้ยเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เป็นส่วนเสริมเพื่อที่ให้ให้อย่างน้อยเรามีกรมธรรม์หนึ่งฉบับต้องคุ้มครองนะคะหลังจากที่เราเกษียณไปด้วย
อือฮึ อือฮึ
นะคะเพราะงั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องวางแผนและเราต้องมีเอาไว้นะครับ
อืม ครับผมนี่กระจ่างมากๆนะฮะเจอโค้ชเปิ้ลทีไรก็จะให้ข้อมูลดีๆแบบนี้โค้ชมีอยากฝากอะไรทิ้งท้ายกับทุกๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ไหมครับ
ค่ะสวัสดิการนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะองค์กรเนี่ยมีให้นะคะแต่อันนี้เป็นประกันพื้นฐานเปิ้ลเองอยากให้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณาว่าประกันสุขภาพที่ตัวเองมีเป็นสวัสดิการเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าถ้าไม่เพียงพอเนี่ยเปิ้ลแนะนำว่าให้ซื้อเพิ่มส่วนการซื้อเพิ่มเนี่ยเพื่อให้คุ้มค่าก็ดูซื้อเพิ่มในสิ่งที่เราคิดว่ามันขาดแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็คือเรื่องของการซื้อให้ยาวนะคะหลังเกษียณนะคะซึ่งเราไม่มีสวัสดิการแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราต้องวางแผนแน่ๆแล้ววันนี้ถ้าเงินไม่เยอะก็เริ่มต้นด้วยไซส์เล็กๆก่อนนะคะแล้วหลังจากวันที่เรามีเงินเดือนเพิ่มเติมขึ้นเราอาจจะค่อยๆซื้อเพิ่มเติมเพิ่มเติมขึ้นก็ได้นะคะ
ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอบคุณโค้ชเปิ้ลมากๆเลยจริงๆนะครับได้รับประโยชน์กันไปใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็คนอื่นฝากแชร์ไว้ด้วยเลยนะครับแล้วก็กด
ค่ะสวัสดีค่ะ
subscribe กดกระดิ่งรอไว้กับรายการ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้แล้วก็ฝากกันด้วยนะฮะกับ KrungsriSimple ทั้ง YouTube Facebook แบมกับโค้ชเปิ้ลไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำนี้มันคมเลยครับประกันคือแบบด้วยสุขภาพอันนี้จริงที่สุดเลยซื้อด้วยสุขภาพ